กราบสวัสดีทุกคนครับผมวันนี้ก็อยู่กับแม่ทัพเช่นเคยนะครับอยู่กับแม่ทัพอีกแล้วนะวันนี้นะก็ กิจกรรมอะไรนะเมื่อกี้นี้ชวนเพื่อนกลับมาใช่ไหมชวนเพื่อนกลับมานะครับ Booyah Day เฮฮาฮาเฮยกตี้นะโอเคครับกดรับเลยแล้วกันตกลงครับเดี๋ยวเราไปเปิดดูกันดีกว่านะ เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงอันนี้ไว้ก่อนไว้ก่อนไฮไลท์เดี๋ยวค่อยดู โอเคครับผมแล้วก็ อยู่ที่แต่งตัวแล้วกัน เข้ามาที่แต่งตัวครับผมมาดูที่กล่องเลยว่ามันจะได้ไหมนะ มาครับ19999เพชรนะครับ ยังไงครับยังไง ยังไงล่ะยังไงล่ะโคตรเกลือเลยครับน้องๆโคตรเกลือเลยเกลือเกินโอเคครับเดี๋ยวเราขอไปแลกของก่อนแล้วกันนะครับ โอเคมาเช็คอินครับผมใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเราค่อย ไม่รีบไม่ร้อนครับผมน่าอันนี้แน่นอนครับผมโอเค ยอดละ ครบยัง เราจะแลกชุดได้ไหม ขอเป็นกางเกงผู้หญิงแล้วกันนะครับผมว่ากางเกงผู้หญิงนี้น่าจะงามดี คล้ายๆคล้ายๆของชุดผู้ชายที่ผมกำลังใช้อยู่นะตอนนี้ แล้วก็ยังเหลืออ๋อยังเหลือจัดไปครับผม เหลือโอ้ยังเหลือพอทั้งพอครบแน่นอน เอาอันนี้ดีกว่าหน้ากากไม่ค่อยเท่าไหร่เอ้ยแต่หน้ากากก็พอเหมือนกันนะหน้ากากก็พอเหมือนกันนะอันนี้นะ เอ้ยเอาหมวกดีกว่าหน้ากากไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกเอ้ยแต่หน้ากากก็พออยู่นะ <laughs> สุดท้ายก็พอคือพอครบทุกอันน่ะเหลือแค่ตาที่ไม่พอนะครับ โอเคครับอันนี้ก็คือแลกทั้งหมดแล้วนะครับสายฟรีนะครับใครที่ยังไม่ได้แลกก็มาแลกนะ แล้วก็ขอเป็นกล่องอันนี้แล้วกัน โอเคก็ครบเป็นที่เรียบร้อยครับผมใช้ครบเป็นที่เรียบร้อยเช็คอินอะไรแลกเปลี่ยนแล้วก็เหลือเดินใช่ไหม รับอันนี้ด้วยครับแล้วก็ขอบูย่าเดินหน่อย โอเคครับขอเดินแป๊บนึงครับนี่ครับ ได้ลูกสองด้วยครับยิงยิง ยิงยิงยิงอุ้ยตอนนี้ได้เยอะได้เยอะ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะเอาขออีกรอบไม่ได้แล้วแหละโอเค ถัดมาผมเรามาลุ้นตู้ diamond ดีกว่า diamond lion นะครับยังไงครับผมยาวๆไปครับผมวันนี้เผื่อดวงเราจะดีนะครับเผื่อดวงเราจะดีนะแต่ว่าเรารับชุดฟรีมาแล้วนะครับใครที่ยังไม่ได้รับชุดฟรีก็เข้าไปรับชุดฟรีได้นะครับนะ โอเคเหลืออันนี้ขอไม่น่าได้ ผมยังไม่มีเลยนะไอชุดนี้ผมก็ยังไม่มีเลยนะ ไม่มาครับผมไม่มามีแต่เกลือครับผมโอเคครับ อันนี้เผื่อเราจะไม่เกลือนะครับไปเดี๋ยวเราหมุนทีละอันก่อนดีกว่า อันนี้เป็น UMP นะครับ UMP นะ กดผิดกดผิด โอเคครับผมมา UMP ครับ UMP จะออกไหม ไม่ออกครับผม ออกไหม ไม่ออกครับโอ้โห ตัวฟรีอ่ะตัวฟรีไม่ได้เลยตัวฟรีไม่ได้เลยอ่ะ โอเคมา จัด จัดเลย ยังไง มาไหม ลุ้นครับผม ลุ้นครับผม โอ้โห เกลือ โอ้ย อ๋อ เอ้ย ได้อยู่นะ ได้ M79 อยู่นะ ได้ M79 อยู่นะ M79 อ่ะ ยังดีได้ถาวร M79 ถาวร1กระบอกครับผม โอเค เรายังเหลือตั๋วฟรีอีก2ใบครับผม เหลืออีก1ใบครับ 1ใบไม่มา ไม่มาแน่นอน โอ้โห ปกติแบบมันต้องตืดตืดแล้วอ่ะเมื่อกี้นี้ โอเคครับ มาเรามาอยู่ที่ XM8 ครับผม XM8 มา เดี๋ยวเราจะหมุนทีละ5เลย มา เดี๋ยวเราหมุนทีละ5ครับผม เราไปไวๆเลยดีกว่า ไวๆเลยดีกว่า เดี๋ยวทุกคนชอบกอไง ชอบกอ เฮ้ย ขอหน่อย ขอหน่อย เฮ้ย เข้าพิมพ์เขียว1พิมพ์เขียว1ครับผม ยังไง เข้าอีกไหม โอ้โห ไม่มา ก็ยังดีได้พิมพ์เขียว1อัน แต่ถ้าผมไม่ได้เติมก็แค่นั้นอะ พิมพ์เขียวต้องมาแล้ว จังหวะนี้ ยังไงครับ จะได้พิมพ์เขียวอีกไหม เฮ้ย แต่ อ๋อ ลูกแก้ว เอาลูกแก้ว เอาลูกแก้วดีกว่า พิมพ์เขียวเอาแค่อันเดียวพอ เพราะว่าเราใช้พิมพ์เขียวน้อยนะ โอ้โห หมดครับผม หมดแล้วครับ อันนี้ก็เป็นXM8 ม่วงกับเขียวนะครับ ใช้แค่อย่างละอันนะครับ ใช้แค่พิมพ์เขียวอย่างละอันนะ พิมพ์เขียวก็แลกไม่ได้ด้วย ไม่มีอะไรแลก ม่วงกับเขียวนะครับ ผมว่าม่วงกับเขียว มันก็ดีคนละแบบนะครับ อันเขียวก็น่าจะดีนะ แต่ถ้าใครมีพอมีก็เอาอันแดงไปเลยครับ ใครพอมีก็เอาอันแดงไปเลย เชื่อผม อันเขียวอันนี้ก็แบบคนไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะ ก็โอเค ก็สวยอยู่นะ ถือว่าแบบใช้ได้อยู่นะ ก็ทุกคนน่าจะเข้ามาดูกันหมดแล้วแหละอันนี้นะ โอเคครับผม นี่ถ้าผมเติมผมก็จะเติมได้ตรงเนี้ย เนี่ย top up ถ้าผมเติมผมก็ต้องเติมให้ได้ 1,500 เพชรเพื่อที่จะเอาพิมพ์เขียวอันนี้ด้วยนะ ถ้าผมได้พิมพ์เขียวอันนี้ผมก็ได้พิมพ์เขียวสองลูก สองลูกใช่ไหม แล้วก็เหลืออีก1ลูก เพราะว่าต้อง3ลูกใช่ไหม นั่นแหละ ผมต้อง เนี่ย เดี๋ยวผมคิดดูก่อนว่าผมจะเติมอันไหนถึงจะคุ้ม แต่ถ้าเติมเยอะไปก็ไม่ดีไง จริงๆ จริงๆ แต่ว่าเติม 99 เพชรเราก็จะได้ไอวอลด้วย โอเคครับผม ก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราเจอกันครับ เดี๋ยวเรามาเจอกัน XM8 เดี๋ยวเรามาเจอกันทีหลัง โอเคครับ ถัดมาครับผม ก็มีคนแบบเข้ามาถามเยอะนะครับว่า พี่ซื้อรหัส RUOK คืนเหรอ พี่ขายรหัส RUOK แล้วไม่ใช่เหรอ พี่เข้ารหัสได้ไงอะไรงี้นะ โอเคครับเนี่ยดูข้อความครับ คนทักเข้ามาถามเยอะมาก คอมเมนต์เยอะมาก เป็นไงครับ โคตรเยอะ โคตรเยอะเลยคน อันนี้แค่ส่วนน้อยนะที่เอามานี้ก็คือส่วนน้อย เยอะกว่านี้ก็มีนะ แต่ว่าผมเอามาไม่หมดไง แคปไม่หมด โอเคครับ ก็อยากจะมาอธิบายตรงนี้ก็คือ ผมได้ทำการซื้อรหัสคืนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือ นั่นแหละ รหัสผมไม่มีเล่นไง ผมก็เลยต้องซื้อรหัสคืนนะครับ นะ ก็นี่เลย ยังไงครับ เนี่ยซื้อคืนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็คือเฟซของ RUOK เฟซจริงนะครับ นี่นะ มาดูสลิปพอแค่นี้พอโอเคนะครับก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะ ตามนี้นะครับผมซื้อรหัสคืนจาก RUOK แล้วนะ โอเคนะครับ ก็ คลิปนี้ไม่ค่อยมีอะไรมากครับผมใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยคลิปหน้าเจอกันใหม่บ๊ายบายไปแล้วทุกคน